สวัสดีจ้า กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้มีของมาแนะนำคอมเมนต์ YouTube พิมพ์มาหลายปีละ พี่ก้องครับ รีวิวรองเท้าถูกทนถึก และก็ดี นี่คือรองเท้าที่ราคาพันกว่าบาท แต่โคตรดีนะครับ ต้องบอกว่าคือผมเนี่ยจะไม่ค่อยได้ใส่รองเท้า low budget เท่าไหร่ ผมไม่แน่ใจว่าเฮ้ยมันจะดีไหมไม่ดีไหมอะไรเงี้ย ตอนนี้เราพอมีกำลังซื้อเนอะแต่ว่าในวันที่เขาส่งคู่นี้มาแบบติดต่อมารีวิวอะ รองเท้ามันราคาดีมากๆ รองเท้าคู่นี้ราคาป้ายอยู่ที่ 1,496 บาท ถ้าใครดูคลิปนี้อยู่กดตามลิงก์ด้านล่างนะ จะได้ส่วนลดราคาจะเหลือ 1,100 บาท คุณฟังไม่ผิดนะ 1,100 บาทรองเท้าบาสราคา 1,100 บาท แล้วก็ไปหาสูตรกดได้อีก อาจจะมีราคาไม่ถึงพัน ผมเลยเลือกรีวิวรองเท้าคู่นี้เลย เพราะว่า 1 ตอนเด็กผมไม่มีตังค์ ผมจะได้รองเท้าแต่ละคู่อะผมต้องทำงานตอนปิดเทอมแบบทั้งปิดเทอมอะ3 เดือนน่ะเพื่อให้ได้เงินก้อนหนึ่งมาซื้อรองเท้าบาส มันเศร้าเหมือนกันน่ะแต่ว่า 1,700 ยังต้องแบบทำงานแบบโอ้โหหลายเป็นเดือนน่ะกว่าจะซื้อรองเท้าบาสคู่หนึ่งได้อะแล้วเราก็เข้าใจว่ามันก็มีคนจำนวนมากที่มันไม่ได้มีตังค์แบบเราอะนึกออกไหมแต่ว่าก็อยากได้รองเท้าบาสที่มันใส่แล้วดีอะชีวิตวัยเด็กผมแม่งต้องไปซื้อตามเพิงแหงหมาแหงนน่ะรองเท้ามือสองอะใส่ทีนึงก็ขาดใส่แป๊บเดียวก็ขาดก็พังอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีตัวเลือกแบบเนี้ยผมอิจฉาพวกคุณมากๆพวกคุณเนี่ยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยคุณจะมีโอกาสซื้อรองเท้าบาสในราคา 1,100 บาท แล้วก็ผมบอกเลยนะ รองเท้าบาสเนี่ยถ้าคุณไปดูคลิปรีวิวคู่ไหนดีผมบอกว่าเชียร์คู่ไหนไม่ดีผมก็เล่าสเปคซึ่งอีคู่นี้ผมเชียร์รองเท้าเนี่ยที่มันเป็น Quick Foam Light คุณจะเห็นว่าโฟมมันเนี่ยมันจะมีความนุ่มนิ่มของโฟมอยู่แค่โฟมเนี่ยเสียบเท้าเข้าไปลองกระโดดครั้งแรกรองเท้ามันจะมีการรองรับแรงกระแทกมีความนิ่มของโฟมอยู่อีตรงเนี้ยราคา 1,100 นะ แล้วมันได้ความนิ่มของโฟมนี้มาคุ้มละไม่ต้องไปดูวัสดุอื่นเลยคุ้มละจบเลยแล้วก็ตัวพื้นรองเท้ามันจะเป็นฟันปลาหนึบทุกสนามอยู่แล้วแล้วตรงแกนกลางยางดำๆเนี่ยมันจะช่วยในสไลด์ข้างแล้วก็มี outrigger ซึ่งฟันปลาเนี่ยมันหนึบอยู่แล้วแล้วพื้นยางข้างล่างเนี่ยหนามากอย่างหนาเลยแล้วก็ทนปูนด้วยเนี่ยใส่ไปหลายครั้งแล้วก็ยังไม่มีริ้วรอยอะไรเลยก็ถือว่าเป็นรองเท้าที่น่าเหลือเชื่อแต่ว่าวัดความหนึบเนี่ยวัดยากนิดนึงเพราะตอนนี้กรุงเทพ PM 2.5 มันเยอะมันอาจจะต้อง ปาดฝุ่นออกบ่อยบ่อยหน่อยเพื่อให้มันได้มีความหนึบมากขึ้น แต่ว่าก็เอาอยู่ทุกพื้นสนาม ตัวส้นมีความนิ่มให้ยางมันแน่น เรื่องความถึกของมันเนี่ยความโฟมแน่นของมันเนี่ยลุยได้ทุกสนามจริงๆ อันนี้นะ ตรงนี้นะ คุณกดลิงก์ปุ๊บ ราคา 1,100 คุณได้ e-foam เนี้ยก็ได้พื้นไปเนี่ย คุณจบละ คุณคุ้มละ คุณไม่ต้องไปดูอย่างอื่นเลย ซึ่งไปดูของแถมเพิ่มเติม พอมาดู upper เนี่ย upper เนี่ยเป็น 2 ชั้น จะมีหน้าผ้าข้างล่างเนี่ย ข้างหน้าเนี่ย แค่ดูเนี่ยผ้าก็ไม่ก้องแก๊งและผ้าก็ดี แล้วก็มีตัวยึดเกาะร้อยเชือกเหมือนไฟวายเข้ามาอีก กระชับพอสมควร ส่วนข้อเท้าเนี่ยจะเป็นหนังสังเคราะห์ ข้างหลังเป็น TPU จะเห็นได้ว่าข้างบนเนี่ยจะให้วัสดุมาค่อนข้างจะแข็งแกร่งนิดนึง เพราะว่าถ้าบางเนี่ยแล้วข้างล่างหนาเนี่ยมันก็อาจจะมีการกระชากฉีกขาดได้ ซึ่งสายลุยสายถึกสายทน อีคู่นี้มันทำมา 2 ชั้น หน้าผ้าเนี่ยค่อนข้างจะแข็งแกร่งพอสมควร แล้วก็เรื่องระบายความร้อนเนี่ยก็ไม่ได้แย่เลย ก็ไม่ได้ร้อนเท้าหรือว่าแย่อะไรขนาดนั้น ภาพรวมเนี่ยถือว่าดีมากๆ แล้วก็ คือไม่ว่าจะพูดอะไรก็ตามอ่ะให้คุณย้อนกลับไปราคาที่คุณจะได้มัน 1,100 บาท 1,100 บาท กินชาบูได้ประมาณ 4 หม้อใช่ไหมได้รองเท้าคู่หนึ่ง ซึ่งอีรองเท้าคู่นี้ เอาไปใส่เลย ใส่เละใส่เทะใส่ปูนเนี่ย ผมว่าต่ำๆเนี่ย3 เดือน 4 เดือน ต่อให้ปูนยับหยาบ 4 เดือนก็ต้องอยู่ได้ เพราะพื้นมันทนจริงๆ นี่ใส่มาเกือบครึ่งเดือน ไม่มีรอยเลยนิดเดียวรอยน้อยมากๆ ความทนเนี่ยผมให้ชนะเลิศนะ ซึ่งในราคา 1,100 บาทรองเท้าที่มีโฟมนิ่มๆ รองรับแรงกระแทก โดดสุดตัวไม่รู้สึกเจ็บเข่า แล้วก็หน้าผ้าโอเคให้มา 2 ชั้นมีความกระชับดี ซึ่งความเด้งความดีดอาจจะไม่สู้ตัวท็อป แต่ผมกำลังจะเสริมอย่างนี้ว่า ถ้าคุณเล่นบาสอยู่อ่ะ คุณซื้อคู่นี้ไปอ่ะ แล้วไปเปลี่ยนใส่อาทิตย์ละ 2 วัน กับรองเท้าคู่ที่คุณมีอยู่อ่ะ ช่วย save อายุรองเท้าคู่หลัก แล้วก็มีคู่นี้มาช่วยเสริมให้รองเท้าคู่นั้นเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น แล้วถ้าคุณกดซื้อวันนี้ 1,100 มันคุ้มไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะ คุ้มเกินคุ้ม ก็ถือว่าภาพรวมของผมที่ใส่มาแล้วเนี่ย ไม่ได้มีตำหนิอะไรเลย ในราคา 1,100 คุ้มมาก มีอยากเตือนนิดเดียว ผมเป็นคนเท้าบาน ตรงแกนกลางเท้าอ่ะ มันจะค่อนข้างจะบีบพอสมควร ถ้าเลือกได้ผมอาจจะขยับครึ่งไซส์ผมเท้าบานนะ แต่ถ้าคนเท้าเรียว ผมว่าตรงไซส์ตอบโจทย์แน่นอน ในราคา 1,100 บาท รองเท้าลุยปูนแบบนี้ ให้โฟมไลท์มานิ่มๆ รองรับแรงกระแทกดีๆ แบบนี้ แล้วก็ความน่าเหลือเชื่อ รองพื้นสามารถถอดได้จ้ะ รองพื้นก็ถอดได้อีก และมีความหนาด้วย คือวัสดุที่ให้มาเนี่ยค่อนข้างดูด้วยสายตานะ ผมคิดว่ามันไม่มีทางเป็นรองเท้าราคา 1,100 บาทอย่างแน่นอนนะครับ ใครที่สนใจรองเท้าลุยปูนอยู่ คือผมใช้คำนี้แล้วกัน ผมไม่เคยเจอรองเท้าราคาถูกเท่านี้มาก่อน แล้วก็ผมลองเองแล้ว เอาตัวผมเป็นการันตีแล้วกัน ลองเองแล้วเนี่ยไอราคา 1,100 อ่ะ คุ้มจนไม่รู้จะคุ้มยังไงอ่ะ ผมบอกแค่นี้แล้วกัน ซึ่งทุกคนรู้อยู่แล้วว่าถ้าผมรีวิวรองเท้าอ่ะ ผมพูดอะไรไป มันก็ตรงตามนั้น เพราะว่าตอนนี้ทุกคนเวลาเจอผมที่ตามสนามบาสหรือเจอข้างนอกเนี่ยก็จะบอกว่าเฮ้ยพี่รองเท้าคู่นั้นรีวิวพี่จริงว่ะรองเท้าคู่นี้รีวิวพี่จริงว่ะ เพราะว่าผมจะพูดตามสิ่งที่ผมเจอมาสิ่งที่ประสบมาแล้วผมจะไม่ค่อยเชียร์เยอะอะแต่ว่าราคา 1,100 บาท ถ้ากดตามลิงก์ล่างเนี่ย ผมเชื่อสุดใจยังไงก็คุ้มเอาไว้ใส่ลำลองสักอาทิตย์ละวัน2วันอะไรอย่างเงี้ยเปลี่ยน feel บ้าง ก็ยังคุ้มอยู่ ถือว่าเป็นรองเท้าลุยปูนที่น่าสนใจแล้วกันเป็นหนึ่งตัวเลือกให้พวกคุณแล้วกัน โดยรวมเนี่ย 361 ดีกรีจัดสเปคคู่นี้มาได้ดีมาก ในราคา 1,100 คุ้มจนเกินคุ้มนะครับ แล้วก็แอบกระซิบนะ คือ 361 ดีกรีเนี่ยเขาเป็นแบรนด์จีนนะ ผมไม่รู้เขาตรวจคลิปเข้าใจหรือเปล่านะ มันมีแบรนด์หนึ่งเว้ย มันมีเพจรีวิวเพจหนึ่งชื่อ Sneak Today Sneak Today เนี่ยเขาจัดไปเดือน 11 11 แล้วเขาไปใส่โค้ดโปรโมชั่นอะไรไม่รู้นะ เขาได้ไปราคาเท่าไหร่รู้ไหม เขาได้ไปในราคา 942 บาท คู่นี้ 942 บาท เดี๋ยวคุณไปกดตามโค้ดเนี่ยไอ้ 1,100 เนี่ย ถ้ามันมีโค้ดพิเศษลดไปเหลือ 900 บาทนะ คุณซื้อไปเลย คุณซื้อไม่ต้องคิดเลย นี่คือถูกจนไม่รู้จะถูกยังไงละ แล้วก็ ผมพูดจริงๆนะ ผมอิจฉาพวกคุณว่ะที่พวกคุณมีรองเท้าแบบนี้ในราคาแบบ พันต้นใส่อ่ะ ตอนผมไม่มีตังค์อ่ะ ผมไม่มีโอกาสมีของดีแบบนี้นะ เอาล่ะ หวังว่าจะเป็นรีวิวที่ดี ใครเป็นสายลุยปูน หารองเท้าหนาๆถึกๆ จัดไปคู่นี้ AG Pull Up T ตอบโจทย์คุณแน่นอน วันนี้ลาแล้วครับ สวัสดีครับ